สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมเคิลอีซูซุนะครับ วันนี้มีรถสวยๆ มาเป็นแนวทางการแต่งครับ รุ่นนี้คือ MU X ACTIVE ครับ หรือว่า MU X ตัวเริ่มต้นนะครับ สีขาวมุกนะครับ ราคาเดิมๆ ไม่รวมแต่งนะครับ จะอยู่ที่ 1,206,000 บาทครับ คันนี้มีการแต่งทั้งคันนะครับ เป็นแบบสาย clean นะครับ ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับ และแต่งออกมาได้ลงตัว ก็เลยเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ของแต่งคันนี้นะครับ อยู่ประมาณ 110,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้มีของแต่งอะไรกันบ้าง ดูด้านหน้าสวยๆไปก่อนนะครับ รวมถึงด้านข้างที่มีการตกแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กมาเป็นที่เรียบร้อยใส่ล้อแม็กขอบ 18 เข้าไปนะครับ รถเลยออกมาสวยลักษณะแบบนี้เลย ไปเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยครับ ไป เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมีความแตกต่างจาก ACTIVE รุ่นเดิมนะครับ เนื่องจากด้านล่างนะครับ มีการทำสีของกันชนด้านหน้านะครับ ให้เป็นแบบลักษณะสีเดียวกับ RS นะครับ นั่นคือสีดำตรงนี้ ตัดกับสีเทาด้านล่างนะครับ เป็นชายสเกิร์ตด้านหน้าทำเป็น two-tone แบบ RS นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ที่คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เดิมๆจากโรงงานในตัว ACTIVE ไม่มีมาให้ครับ คันนี้ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอก LED เข้าไปครับ สวยงามเลยครับ ไปชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยครับ มาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยครับ โอ้โห หล่อไม่เบาจริง ๆ นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เลยต้องเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมเนี่ยแหละ เริ่มต้นจากในส่วนของล้อแม็กก่อนเลย เดิมๆเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นขนาด 18 นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลยใช้เป็นสีดำด้านนะครับ สีดำเงาก็มีให้เลือกนะครับ แล้วก็ใช้เป็นยางของเลนโซ่สเปคยางจะเป็น 265 60 ขนาด 18 นิ้วครับ ไปต่อกันเลยในส่วนของแก้มด้านข้างนะครับ เดิมๆจากโรงงานมีไฟเลี้ยวมาให้ เราทำการถอดไฟเลี้ยวออกแล้วอุดทำสีให้เหมือนกับตัวท็อปเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าครับ เบิกของตัวท็อปมาใส่ครับ เดิมๆจากโรงงานเป็นกระจกธรรมดานะครับคันนี้เบิกกระจกตัวท็อป มาใส่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับออปชันก็สามารถใช้ได้แบบตัวท็อปเลยนะครับ ในส่วนของ ปุ่มกลมๆด้านล่างนั่นคือกล้อง 360 องศานะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android พร้อมกับการติดตั้ง กล้อง 360 องศาเข้าไปด้วยนะครับ ครอบคลุมจริงๆสำหรับออปชันคันนี้ ไปต่อกันที่ในส่วนของด้านบนครับ มีการ wrap หลังคาครึ่งคันสีดำเงาครับ เพื่อให้รถเนี่ยดูสปอร์ตและก็ดูสวยมากยิ่งขึ้น ลักษณะทรงรถเลยออกมาสวยลักษณะแบบนี้เลยครับ นี่เนียนจริง แค่นั้นยังไม่พอนะครับ มีการ ติดในส่วนของครีบฉลามเข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเสาอากาศของ ACTIVE อ่ะ ปกติมันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางด้านหน้าเลย เหมือนกันเลยครับเหมือนกับไฟเลี้ยวด้านข้างเลยเราก็ทำการถอดในส่วนของเสาอากาศออกนะครับแล้วก็อุดทำสีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการแรปหลังคาเข้าไปติดในส่วนของครีบฉลามแท้นะครับเข้าไปสามารถรับสัญญาณอะไรต่างๆได้เหมือนกับสัญญาณเดิมเลยนะครับนี่ในส่วนของด้านข้างก็ลักษณะประมาณนี้ เนาะให้ดูไกลๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าคันนี้แต่งไม่ได้เยอะมากจนเกินไปแล้วรถออกมาสวยนะครับผมก็เลยเอามารีวิวให้กับลูกค้าทุกคนนะครับได้รับชมแล้วก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ซื้อรถรุ่นนี้ด้วยนะครับไปชมต่อในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยดีกว่านะครับในส่วนของด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคันนี้ด้านหลังติดตั้งในส่วนของ ฝาท้ายนะครับที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไปพร้อมกับระบบ kick sensor นะครับที่อยู่ด้านล่างนี้ เนื่องจากว่า ฝาท้ายนะครับเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดากดแล้วก็เป็นโช้คธรรมดานะครับแต่ถ้าท่านอยากได้ออปชันเพิ่มเติมแบบคันนี้นะครับก็ติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าเข้าไป แล้วก็ติดตั้งในส่วนของออปชัน kick sensor เข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานมากนี่กดปุ๊บเปิดปั๊บ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายไฟฟ้า Isuzu Mu X เป็นรถ7ที่นั่งนะครับมีเบาะให้นั่งถึง7ท่านด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์สามารถพับเบาะได้เรียบเลย อ่ะปิดฝาท้ายดู แล้วก็ถ้าไม่สะดวกในการกดปุ่มนะครับเราจะมี kick sensor ในการเตะเพื่อเปิดด้วยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยปิดนุ่มๆแบบนี้เลย โอเคในส่วนของด้านนอกก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในกันบ้างว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปกันเลยครับ ก่อนที่จะไปชมในส่วนของด้านในนะครับลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเบ้ามือจับนะครับคันนี้ติดเป็นสีดำเงาลายเคปลานะครับเพื่อให้เข้ากับในส่วนของสีดำหลังคาแล้วก็สีดำที่ตัดทั้งคันของตัวรถนะครับ สวยงามจริงๆโอเคไปชมในส่วนของด้านในกันต่อเลยครับ ในส่วนของด้านในนะครับก็ไม่ได้มีการทำอะไรมากมายนะครับมีการเปลี่ยนจากเบาะผ้านะครับเป็นเบาะหนังลักษณะแบบ RS ใช้เป็นสีดำนะครับเดินด้ายให้เหมือนกับ RS เป๊ะๆเลยนะครับเบาะเลยออกมาสวยลักษณะแบบนี้เลย รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับที่ทำให้เป็นสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ และอีกออปชันหนึ่งนะครับที่คันนี้ได้ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนั่นคือระบบ push start ครับนี่สามารถ เหยียบเบรกเพื่อกดสตาร์ทได้เลยนะครับไม่ต้องใช้กุญแจปิดนะครับแล้วก็กุญแจได้อัปเกรดเป็นแบบตัวท็อปนะครับ ซึ่งเดิมๆก็จะเป็น แบบกุญแจรีโมทธรรมดาอันนี้ก็อัปเกรดเป็นตัวท็อปลักษณะแบบนี้เลยมีฟังก์ชันในการใช้งานครบถ้วนครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บอกไปนะครับ คันนี้มีการติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันเข้าไปนะครับมีการเปลี่ยนหน้าจอเป็นหน้าจอ Android ด้วยนะครับตัวนี้นี่ ตัวนี้หน้าจอ Android เวลาที่เราต้องการใช้กล้อง 360 องศานะครับ เราก็กดไฟฉุกเฉินขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกมุมมองได้เลย จะดูด้านหน้าด้านหลังหรือว่ารอบคันก็สามารถดูได้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย ครบครันจริงๆสำหรับออปชั่นคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังด้านหน้าครับ โอเคครับ มาสรุปข้อมูลให้ฟังครับ รุ่นนี้เป็น MU X 2.2 นะครับ เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ราคาตัวรถนะครับเดิมๆ จะอยู่ที่ 1,206,000 บาทครับ โปรโมชั่นนะครับ เริ่มต้นดาวในรถเดิมๆ อยู่ที่ 120,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,700 กว่าบาทนะครับ ในส่วนของ ออกรถพร้อมแต่งลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 230,000 บาทครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 15,700 กว่าบาทเหมือนเดิมครับ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเลยนะครับ อยากได้เป็นรถเดิมหรือรถแต่งแบบนี้นะครับ ย้ำอีกทีครับว่าเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะครับ สามารถพับเบาะ 2 แถวด้านหลังได้นะครับ ใช้งานได้ตามอเนกประสงค์ของท่านเลยนะครับ Isuzu MU X Active 2025 ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ส่วนเบอร์ติดต่อผมครับ 0615463646 ครับไมเคิลอีซูซุเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้ ใครอยากได้รถสวยๆ แต่งสวยๆ ลักษณะแบบนี้ทักมาหาไมเคิลได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับผม